โอ้ยอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ อ่า SCP ชนะเว้ย
อ่าเรียบร้อย
はいはい、大丈夫。
เอ่อ what the fuck
เสียงนั้นมันน่ากลัวมากเลยอ่ะ นี่มันเสียงอะไรวะน่ะ
Trap trap
เมื่อกี้ผมเป็นด็อก
คุณแฮปปี้
ผมเป็นด็อกเตอร์เฟียวป่ะครับผมหนี SCP ได้ทุกรอบ
ใจเย็นครับ
ไอ้เหี้ยไม่เกือบหนีได้ทุกสถานการณ์จริงๆไอ้เหี้ยนะ
<laughs>
ไม่ไม่ต้องหาทางรอดไปให้ได้ไอ้เหี้ยไม่อย่างเหี้ย
คุณเจอจีเอ็มด้วย
กูค้างกูค้างอยู่แถวนั้นด้วยหาชิบหาย
คุณเจอ จีเอ็ม
เอาที่ทำไมเฮ้ยเราที่เราอยู่ที่ด้วยกันไว้เอง
ดีแล้วเหรอ
ทางออก yes ไม่ไม่ได้นี่หว่าผมแค่นี้
อ่าจริงๆจริงๆต้องเดินเป็นกลุ่มนะแต่ผมจะเดินแยกเพราะว่าสาเหตุนี้ไงผมจะหาคีย์การ์ด ซึ่งจะได้ไปอัปเกรดคีย์การ์ด โอเค ทางมัน
Attention all personnel.
โอ้ด็อกเตอร์ด็อกเตอร์โอ้ยโหด็อกเตอร์ถือปืนเลยเหรอ
The light containment zone decontamination process will occur in T minus
ว่าว่าว่า พอดีได้ปืนเก็บมาละ
อะไร
เอาล่ะจะมีบัตรผ่านผ่านออกเหรอ
fifteen minutes. All biological substances must
ไปกัน
เอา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 
be removed in order
ไงคือเรา
เรายังไม่รู้ว่าคนอื่น
to avoid
จะผ่าน
อยู่ไหน
destruction.
ไปตอนเราจะไปผ่านตอนนี้หรือว่าเราจะไปตรงอื่น
เราต้องรวบรวมกองกำลังรอก่อน
แป๊บ เพราะทางผ่านอยู่ใกล้ๆเนี่ย นายจะไปจริงสิ
ขอเช็คกันนะ
คือผมไม่
ข้าว่าเราควรถอยก่อนเถอะ
ผมไม่ใช่ดวงดีเหมือนคราวก่อนนะ
เอาละไปปลอดภัยกูอยากปลอดภัยนะ
ฮัลโหล
ผมผมบอกเลยผมไม่ได้ดวงดีแบบโอ
ผมมีปืนอยู่อะ
โอ้ look what I found
้ยอยู่นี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 ่เอาเอาเกมนี่ เฮ้ยปิดประตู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 
ปิดประตูปิดประตูปิดประตู
นายมีคีย์การ์ดอะกดคีย์การ์ดดิเออเออ
ปิดประตูแล้วปิดประตูแล้ว เอาแล้วนะไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นห้ามห้ามปิดประตูออกมาเลย
เอาหนึ่งส่วนหนึ่ง
เอ๊ะปรับเป็นไฟ
ที่นี่มันเอ
เข้าไปข้างเข้าไปข้างในกูจะกดให้แป๊บนึง
เข้าไปเข้าไปเข้าไป
เข้าไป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 กดให้
เฮ้ยรู้สึกมีคนมา
เรียบร้อย Hey, I'm covering but now that's me. ไปไปจะกดให้
ค่อยดีขึ้นหน่อย
เฮ้ยไม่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 เดี๋ยวผมกดเองเดี๋ยวผมกดเองผมไม่มีของ
เข้าไปเลยเยี่ยมไปเลย เดี๋ยวก็เดี๋ยวกดให้ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวมันกดให้
เข้าไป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 ให้หมดเลย
มาเข้ามาเข้ามา คือกูบอกเลยเว้ยว่าตายที่แล้วอ่ะไอ้เหี้ยไม่กล่องไอ้สัตว์ กูกู
โอ้ไม่นะ
โอ้ยเฮียเช็ด
รู้อะไรไหมทำไมมันตายไปที่แล้ว
แกปืนนะบอส อยู่เฉยๆอยู่นิ่ง อยากกระวนกระวาย
โอ้ยอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ
ไปเลยพวกไปเลยวิ่ง
ไม่ต้องตามเราไม่รักนาย
เว้ยเดี๋ยวใจเย็นกูยังเหี้ยอะไรเลยมึงหยุดก่อน
เฮ้ย
ศูนย์เก้ากำลังขึ้นมาศูนย์เก้ากำลังขึ้นมาศูนย์เก้าหกกำลังขึ้นมา
อย่าอย่าอย่าลงอย่าลงหนีดิหนีดิ
ศูนย์เก้าหกกำลังขึ้นมา
เออปืนไม่บอกล่ะ
หนีหนีหนีเอ้ยอย่าเพิ่งยิง เมื่อกี้ผมเพิ่งหนีชายกายมา เอ้ยอย่ายิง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 
ชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุนไป เนี่ยต้องฆ่าหรือว่าอะไร
เอาเอาจับตัวผมไปส่งตัวคล้ายๆเหมือนพวกด็อกเตอร์อ่ะเฮ้ยกวดเดี๋ยวไอ้เหี้ยมันมาแล้ว ไม่ใช่มึงดูข้างหลังเอาเอาเอา
เออพาไปส่งดิพาไปส่งตัวดิเฮ้ยอย่าเพิ่งยิงดิ
เอาพวกกันเองโอ้
วิธีจับไหมวิธีจับไหม
เฮ้ยพวกกันเอง
เอาจับเลยจับเลย
ก้มหน้าไว้ก้มหน้าไว้ศูนย์เก้าหกอยู่หลังกูศูนย์เก้าหกอยู่หลังกู ที่ที่จับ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 
จับเด้อ
จับเป็นไหมจับไม่เป็นเอามาจับได้
จับไงไม่เป็น
เอาเออนาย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 จับเลยนายจับนายจับ
มามานี่
โอเคไปไปไป
จะว่าไปหมอหมอหมอกูหมอกูมีการ์ดออกหมอกูหายไปไหนแล้ววะไอ้เหี้ย
ไปทางไหนไปทางไหน เอ้ยเมื่อกี้ผมเอาคีย์การ์ดดำมาพวกเมื่อนายได้เก็บปะ ผมทิ้งไปของเมื่อกี้ทิ้งของเมื่อกี้ คีย์การ์ดดำอะ ทิ้งอยู่ตรงเนี้ย เออพาผมออกมาหน่อยโอ้
ได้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 ไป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 
แม่มาแล้วแม่มาแล้วเออพ่อมาแล้ว
ออกมาแล้ว
เฮ้ยทางนี้ทางนี้
One out of five
เฮ้ยทางนี้ทางนี้
ทางนี้ทาง
generators activated.
ทางนี้
นี้
คีย์การ์ดดำอะ เปิดดิ เออ
กู
ไป
ปิดประตูด้วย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 เดี๋ยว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 หลุดเดี๋ยวหลุด
เร็ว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 
มามาหมอหมอหมอ
มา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 
โอ้ย
ไอ้ขาดีถ้ามึงหนีมึงตาย
ไม่ไม่หนีหรอก เราโดนจับกุมแล้ว
ถ้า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 เคียวมามึงตาย
แล้วคีออสอะ
เออไม่ถ้าถ้าผมเป็นคลาสดีแล้วผมออกไปทางเดียวกับด็อกเตอร์ผมจะเป็น Chaos
รู้รู้รู้
เออนั่นแหละสิ่งสิ่งที่ผมต้องการ
มามึงตาย กูพูดให้ฟังกูพูดให้ฟังเฉยว่าถ้าเคียวมึงมาถ้าเคียวมันมามึงตายเอ้ยใครมีการ์ดดาไปเปิดระเบิดหน่อย
มีมีมีเปิดตรงไหน
เปิด นั่นน่ะ
เอาไปเลยเอาไปเลยนี่ปืน
อ่ะ ผมจับ คนอยู่จับคนอยู่ เฮ้ย เร็วเร็ว
อ้าว เอารีบเหรอ
เร็ว เร็ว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 
เอ้ยอย่าทะลุนเพื่อนอย่างนี้สิ เฮ้ยจะใกล้ตายแล้วอย่าเพิ่งยิง ไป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 ด็อกเตอร์ด็อกเตอร์นายคุมเรา โอเค โอ้ยยังดีหน่อย <laughs> ยังดีหน่อย โอเคโอ้โหคุณดีๆ SCP อยู่แล้วโต
ยิงตีนก่อนลูก
เฮ้ยทำไมสอง เอาเหี้ยยิงดิโอ้โห
เหี้ยตายหมดเลยสัสเหี้ยตายหมดเลยเหี้ย
อ้าวโอ้ โห
Oh shit. Damn it.
ไม่ได้
ไอ้เหี้ยวิ่งมาโง่ๆตายหมดเลยไอ้เหี้ย
Facility power system failure in three,
ไอ้เชลี่กาดกูรอดได้ไงวะคนนี้
two, one.
ฉันเห็นมีตายเพราะระเบิดอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะไอ้ชายกายนี่มันสามารถเปิดประตูได้ด้วยเหรอวะ ประตู
มีคน
เปิด
ใหญ่อะ
ปาระเบิดใส่ฝั่งไง
ได้ครับเปิดได้ครับเปิดได้
ไอ้ที่อัปเกรดใหม่ชายกายไม่โคตรน่ากลัวเลย
ใช่ใช่ไหมใช่ไหมคุณคุณยังไม่คุณยังคุณยังไม่เจอตอนในนี่ตอนที่มันมืดมืดอะแล้วทีเนี้ยคุณไปเปิดไฟฉายแล้วเจอประชิดหน้ามันจะเป็นการจับสแกร์มากเลยเว้ยเหมือนผีเปรตเหมือนแบบแบบผีเปรตไปอยู่ข้างมึงอ่ะ
คือคือผมคิดว่าไอ้เป็นประตูใหญ่อะมันกันชาย กายได้เว้ย
Avenge me, my friend.
อ่ะไม่ไม่แป๊บนึงนะไอตอน Chaos บวกมาตีรอบแรกอ่ะ
จำไม่ได้แล้ว
ผมอ่ะเห็น เห็นฝั่งพวกคุณอ่ะโดนระเบิดกันตายกันยกกอง
<laughs>
แม่งต่อหน้าต่อตาผมเลย
ผม คือผมเป็นคลาสดีเว้ยผมพอจะเชื่อฟังคนอื่นอยู่เว้ย แต่ไอ้ที่เปิดประตูตอนนั้นแม่งช็อกชิบหายเลย <laughs> ชายกายเปิดประตู
ไม่เอาครับผมมีคำถามอยู่อย่างหนึ่งใครคนปาระเบิดคนแรก ไอ้ฝั่งนั้นอะ
เออ เออไม่ไม่น่า
ไซบีอะใครปา
ไม่น่าใช่ผมหรอกผมยังไม่มีระเบิดเลย
ผมเห็นเลยแดงๆเนี่ย
Facility power system now operational.
เฮ้ยแดงๆนี่หมายถึงเลือดปะ
ไม่ระเบิดตกระเบิดตกฝั่งคุณแล้วก็ปุ้มหายหมดเลย
ไม่ไม่ไม่ผมไม่ได้อยู่กับพวกคุณผมอยู่ข้างนอกคุณโตเกียวยิงตาย
อ๋ออย่างนั้นเหรอ
แปลว่าผมเป็นคลาสดีกลุ่มหนึ่งกลุ่มอื่นกลุ่มอื่นกลุ่มเพิ่งออกมาหลังสุด
ใช่
แสดงว่ากลุ่ม Chaos Chaos ฝั่งคุณน่าจะต้องปาระเบิดมาตายยกกองแน่ๆเลย
ใช่ แล้วคุณแล้วคุณ แล้วคุณก็เลยแล้วคุณก็มีอาการเจ็บเล็บขบอย่างหนัก
ใช่ผมน่าโดนยิงหลังอะ
โอ้ย
หลังผมพุนเลย
ยิงตีนยิงตีนยิงตีน
ฮัลโหลฮัลโหล มีใครไปเคลียร์ออสที่ตายแล้วบ้างตายแล้วบ้าง
เออผมเนี่ย
ตัว
ผม
อ๋อ ก็คือตอนนี้พวกเราต้องเคลียร์เคลียร์ออสใช่ไหม
ไม่หรอก
คือ Chaos มัน
โอ้ ลุ้นว่าใครจะรอด
มันมันมันเสียเปรียบในมันเสียเปรียบในที่มืดด้วยเพราะมันมันมันมองอะไรไม่เห็นด้วยแต่ว่าไอ เอ ที เอฟ อะไรเงี้ยมันจะบางคนบางคนเปิดติดไฟฉายอะไรอย่างเงี้ย
ใช่มันติดไฟฉายมันเลยเห็นพวกเราเราก็ตาย
อ๋อ ก็คือ Chaos ก็คือเสียเปรียบใช่ไหม
เดี๋ยวนะศูนย์เก้าหกมันโดนขังไว้เหรอวะ
Chaos มันเสียเปรียบในที่มืด เพราะว่า Chaos มันเกิดมามันไม่มีปืนอะไรเลยที่ที่มันจะติดไฟฉายนอกจากไอ Chaos มันจะไอบางบางคนมันจะเป็นปืนตีใส่ scope
อ๋อแล้วก็ปืนเคออสแม่งกระจอกมากเลยเว้ยปืนปืนกลแม่งกับมันมันรัวแต่มันไม่แม่นอะไรอย่างโคตรเหี้ยเลย
อีเวนปืนกลเล็ก
อ๋อ
ไม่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 ไอ้นี่ไอ้อะไรนะไอ้ถ้าไอ้ เอฟ สองสี่เก้าคุณผมแนะนำให้ยิงระยะประชิดด้วย
อ๋อ
มันก็แน่แล้วบอกว่าเฮีย
เอาไงปืนเอฟสองสี่
เอาจริงนะ
เอฟ สิบสองสี่เก้าก็เปรียบเสมือนเปรียบเปรียบเสมือนปืนลูกซองเลยแต่แค่กระสุนมันไม่กระจายอ่ะ
เอาแล้วมีคนกดระเบิดวะ
แล้วกิจเคลียร์ออสก็คืออะไรอ่ะ
อ่าช่วยคาดีแล้วก็ระเบิดที่นี่มั้ง
ไม่ไม่ถ้าหลักๆคือช่วยคลาสดีกำจัด
เหรอ
scientist กำจัดง่ายๆกำจัดก็คืออ่าล้างเผ่าพันธุ์อ่ะที่อยู่ในที่อยู่ในนั้นยกเว้นคลาสยกเว้นคลาสดี
ใช่ใช่
คัดมันมาไอเคออสมัน
กำจัด
กำจัด
มาแค่
อะไรไหม
ไอ้ไซเอน
ช่วยเรื่องคาร์ดดี
พวก
scientist อะ
เฉย
พวก SCP
ไซเอน scientist อะ
อ่ากลาง
เรียบร้อยตายแล้ว
scientist อะมันก็มันก็แล้วแต่มั่นก็แล้วแต่
ตามสนองเย็นแม
Chaos เว้ยว่า Chaos มันจะช่วยหรือว่า
สวัสดี
ตาย
จะยิงทิ้งอะไรอย่างเงี้ย
โอ้จบแล้วจบ
เย
แต่ว่าส่วนแต่ส่วนใหญ่
อ๋อ
Chaos มันจะยิงมันจะยิง scientist scientist ตายหมดเลยเว้ยส่วนใหญ่
เอชนะแล้วเว้ย
Chaos มันไม่มันมันมันไม่ค่อยได้ช่วย scientist กันหรอกส่วนใหญ่แม่งยิงตายคาที่ดับคาที่กันหมดเลย
เอาจริงแล้วพวกเราสามารถเอาเคาะได้นะ เอ็ม สองสี่เก้า ถ้าขอดี
คือเอาตรงเหรอเว้ยตอนนั้นอ่ะกูแบบยอมกูยอมกูยอมดึงไปกับห้องมาเลยกูยอมด่าเลย
ไม่ไม่ไม่มันมัน คือไอ เอ็ม สองสี่เก้าอ่ะมันมันยิงระยะไกลอะในเกมเนี่ยมันยิงระยะไกลแล้วมันยิงยากต้องยิงใกล้ๆ
เอ้ยผมผมงงไอ้ชายกายอ่ะคือชายกายกับไอ้คอมพิวเตอร์ไอ้คอมพิวเตอร์มันเล่นไม่เป็นใช่ไหม
อ๋อ
คอมน่าจะเล่นไม่เป็น
ชายกายก็เล่นไม่
เออ
เพราะ
เป็น
ใช่เล่น
คอมมันยากอยู่แล้วเนี่ย
เว้ยเอาตรงเลย
ไม่เป็นเล่นไม่เป็นคนนี้คนนี้เหรอเล่นได้แค่สองวันเอง
ชายกายแน่โดนล็อก
โกโลโกโลบิลเนี่ยโกโลบิลเนี่ย
อ้าวกลายเป็นกลายเป็นว่าไอ้สองตัวนี้ต้องตายแบบโดดเดี่ยวเดียวดาย
เกียว ไม่ใช่แกลไม่ใช่โกโลแกล เกียวโล
ทำไมชายกายมันมาอยู่ในนี้วะหาที่เหรอคอมพิวเตอร์มันจะเปิดได้ไม่ใช่เหรอวะ
ชายกายมากเลย
<laughs> ใช่ไง
คอมพิวเตอร์มันเล่นไม่เป็นคนนี้เขาเล่นได้สองวันนะคนนี้เล่นได้สองวันเองนะ
คอมพิวเตอร์เปิดได้
คอมพิวเตอร์ไม่เล่นไม่เป็นกูว่าคอมพิวเตอร์ไม่เล่นไม่เป็น
ดูแลคอมมันเล่นไม่เป็น
ก็บอกอยู่เขาเล่นได้แค่สองวัน
ไม่เคยออฟมันมันเพิ่มขึ้นมาแบบ
บุ้ม
เออตายกู
ตูม โอ้โห
เฮ้ยเหลืออีกคนหนึ่งว่ะ
ไม่ ไม่น่าไม่น่าไปติดอยู่ในห้องนั้นเลย
อ้าวโดนขังเหรอ
มันคอมมันเปิดได้นะแม่ตรงแต่ว่านั่นแหละ
คอมเล่นไม่เป็น
เล่นเป็นใจ
ก็คือว่าเนี่ย
ไม่ได้ว่ะงั้นจะโลดแล่นแล้ว
ให้โอกาสเขาหน่อย
กูหนีหมอมา
ข่าวเหี้ยกูเปิด
กูหนีหมอโรคจิตมา
<laughs>
ฮะนี่หมอติดไมโครอะนะ
อ๋อ ใช่หนีหมอติดไมโคร
เอาตรงไม่ต้องกลัวเอาตรงเพราะว่าถ้า
แล้วก็มา
Mobile Task Force Unit Epsilon eleven designated
เอาแล้วเราต้องไปช่วยเราต้องไปช่วยเราต้องไปช่วยทุกคน
Kilo six has entered the facility.
เราจะมาช่วยแล้ว
All remaining personnel are advised to proceed with standard evacuation.
Protocols. Contamination,
ดบยาวิ่งเร็ว ตาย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  เสมอกัน
ก็